ใกล้ไป ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรลูก อืม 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 ผม ไม่เอา ไม่ถือ ไม่ถือ มิลาถือไม่ได้ลูก มิลาไม่ถือ ไม่เอา ป๊าถือให้ มิลา ป๊าถือให้ อ่ะ ถือให้ดีแล้วกัน
ค่ะ ทำไมเมื่อกี้เขาเล่นแบบ